อันนี้คือสายพานอันตัวใหม่อันบ่นี่
เก่าครับ
ตัวเก่าอันบ่นี่ โอ้
มุกสภาพ เริ่มแตกแล้วครับ
โอ้ยเนาะ
เบิ่งร่องข้างในมัน ไอ้สายันเปลี่ยนไทมิ่งสองรอบเลยนะครับ
แม่นแม่น
ตอนนี้ไกลรอบที่สองแล้วเด้อครับไอ้สายัน
ฮะ
ไกลรอบที่สองแล้วบอกครับตอนนี้ สองรอบ
เพิ่งเขาไปเปลี่ยนวางเดือน
160,000 160,000บวก160,000มันก็เป็น320,000 300,000
เพิ่งเขาไปเปลี่ยน นี่รอบสองเพิ่งเขาไปเปลี่ยนได้ประมาณเดือน
มันฮอด 3 อาทิตย์
รอบ 320,000หารอบใหม่
ยังดีมาจอดปั๊มจอดพักนะ
สายพานเหรอ สายพานเป็นหยัง งาน
มันอยากแตกแล้วว่าท่านตัวนี้
ว่าแล้วมันเสียงคือสายพานเหรอ ไอ้
นี่คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ผมใช้รถยี่ห้อนี้มาตลอดนะครับเพราะว่า บริการสุดยอด ไกลกันอยู่ประมาณเกือบ300 กิโล <laughs> ยังนำมาบริการ
นำมากครับนำ
<laughs> สุดยอดหัวหน้าสร้างมาอย่างดี
มาผู้สาวมา ผู้สาวบอกมาอีกแล้วสิ
หลายๆคนว่าเปลี่ยนยี่ห้อแน่ว่าซั่น ยี่ห้ออื่นจักเพิ่นสิมาดูแลผมคือบ่นะ อยู่ใกล้อยู่ไกลไปหมด
อยู่กรุงเทพเพิ่นบ่ไปเด้
วันนี้ครับแต่คำสั่ง
<laughs> อันนี้เป็นสายตัวใหม่มันบ่นี่
ยังอยู่ได้เหรอ
แมนครับ
อ๋อเอามาให้แล้ว
ใครให้แล้วครับ
ว่ามันเสียงดังคือสายพาน
ครับ
ฮอดอำเภอนาแก่ครับสิไป <laughs> โขงเจียม จอดแต่เมื่อคืนนี้ จอดอยู่ปั๊มพอดีก็มีอูใกล้ๆ <laughs> ก็เลย เอามาจอดไว้นี่ก่อน จะสร้างจากศูนย์ อุดรนะครับ นั่นก็อุดร ออโต้ซิตี้
แม่นครับ
นะครับบริการถึงที่บริการ ดูแลเขาตลอด
ได้ของใหม่กูบอก ยังได้ของใหม่กูบอก เก่ามากเลย
ตามอายุมัน ยังมีอายุ
ปัญหามันอยู่คือ มันมีรถคันเดียว ขี่ตลอด เข็มไม้มันก็หลายไปแห้ง
340,000
<laughs>
อายุขัยมันใกล้จะหมดใช่ไหม
หมดแล้วปูไว้หมดเนาะ
อายุขัยคนขับ
น้องเฮงๆก็ยังไม่ได้ถึงโขงเจียมเลย
รถปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับ แม่รถสีขาว
ตกลงทางคุณ น้ำมันมันเสียหายไปจังไดเสียเนี่ยเลยนี่ เอาพึ่งไปเปลี่ยนมาแหม